สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะกับช่องสมุนไพรออนไลน์ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ห้า ต้นไม้ที่ขึ้นต้นด้วยเศรษฐีกันนะคะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือต้นเศรษฐีเงินหนาค่ะ ลักษณะใบนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ต้นเศรษฐีเงินหนา ชื่อของเขาค่ะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนังเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ยอดนิยมนะคะ ที่ปลูกในบ้านก็ได้นะคะ ปลูกจัดสวนก็สวยงาม และรูปทรงใบของเขาค่ะ เศรษฐีเงินหนา สองนะคะ ต้นเศรษฐีหมื่นล้านค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบของต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั่นเองนะคะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนังค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะคะ เขาจะเมื่อต้นเติบโตเต็มที่นะคะ เขาจะมีต้นเล็กๆออกมาจากต้นปลายใบนะคะ แล้วก็จะนำต้นนี้ค่ะมาขยายพันธุ์ต่อนั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐี นี่นะคะ ก็อีกหนึ่งชื่อนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านนั่นเองค่ะ สามนะคะ ต้นเศรษฐีรับเงินค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นต้นเศรษฐีรับเงินแคระนั่นเองนะคะ ลวดลายใบของเขาจะคล้ายๆกับหินอ่อนค่ะ ก็จะเป็นลักษณะใบนะคะ ของต้นเศรษฐีรับเงินแคระค่ะ ต้นที่สี่นะคะ นี่เลยค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ นี่นะคะ ต้นเศรษฐีนำโชคนั้นนะคะ ลวดลายใบของเขาสวยงามเลยทีเดียวค่ะ หน้าใบนะคะ จะออกสีประกายเงินค่ะ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลนะคะ ที่นิยมปลูกกันแล้วก็ให้กันเป็นของขวัญของชำร่วยในงานมงคลต่างๆนะคะ ลักษณะใบของต้นเศรษฐีนำโชคนะคะ นี่เลยลวดลายใบสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่ห้าค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะคะ ที่เขานิยมปลูกกันนะคะ จะปลูกประดับสวนนะคะ หรือจะปลูกประดับภายในบ้านก็สวยงามค่ะ และนี่ก็จะเป็นไหลของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ จะต่างกับเรือนในก็คือ ดูตรงใบนะคะ ลวดลายใบนะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ใบด้านนอกนะคะ ขอบใบจะเป็นสีขาว ด้านในจะเป็นสีเขียว กับถ้าเป็นเศรษฐีเรือนในนั้นนะคะ ขอบใบด้านนอกจะเป็นสีเขียวและด้านในใบจะเป็นสีขาวนะคะ จะแตกต่างกันตรงลักษณะใบตรงลวดลายใบนะคะ ด้วยสีของใบนี่นะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ นี่จะเป็นไหลของเขานั่นเองค่ะ นี่บะนี่ค่ะ ไหลของเขาก็แตกออกมาได้หลายต้นเลยนะคะ เมื่อต้นเติบโตเต็มที่เขาก็จะออกไหลแบบนี้นะคะ แยกได้อีกหลายกระถางเลยค่ะ สำหรับต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ นี่ลักษณะใบของเขาค่ะ ห้าต้นไม้มงคลตระกูลเศรษฐีนะคะ แต่ละต้นนั้นก็สวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ เศรษฐีนำโชคนะคะ เวลาที่เขาออกดอกเนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดอกของเขาค่ะ สีขาวออกดอกเป็นกระจุกสีขาวๆแบบนี้ค่ะ ก็คือดอกของต้นเศรษฐีนำโชคนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสมุนไพรออนไลน์นะคะ ต้นขึ้นต้นด้วยเศรษฐีนะคะ ยังมีอยู่ด้วยกันหลากหลายต้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ ต้นเศรษฐีเรือนในนะคะ ก็เป็นอีกไม้ยอดนิยมเลยนะคะต้นเศรษฐีหมื่นล้าน ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ หรือเขามีอีกชื่อหนึ่งว่าต้นเศรษฐีขอดทรัพย์นั่นเองค่ะ นี่จะเป็นลักษณะใบนะคะใบจะโค้งงอนะคะ ตรงปลายใบ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการค้าขายตามความเชื่อนั่นเองนะคะ พ่อค้าแม่ค้านิยมปลูกกันค่ะ สำหรับต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือต้นเศรษฐีขอดทรัพย์ค่ะต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ